เนาะพี่น้องเปิดภาพมาหาล้านเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าพี่น้อง นี่เป็นเงินเงินหาล้านนี่ลุงหนวดสิจ่ายค่าสร้างก่อนลุงหนวดจะกลับบ้านพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้องเปิดคลิปเปิดภาพมาในคลิปนี้ก็ ทั้งสร้างทีมงานสร้างเพิ่นเนาะ ได้เคลื่อนที่พี่น้องมาเลย ย้ายมาครบไม่เงินเมตู้หกปีแล้วพี่น้องเนาะดีใจเต็มตู้บาดสร้างในลงมือเลยพี่น้องเนาะ อืม ก่อนอื่นก็กล่าวทักทายสวัสดีสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ เบิดสุขุสู่คนพี่น้องเป็นทั้งทางทางไทยทางลาว อยู่ต่างประเทศทางโลกะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนวดพาเพลินคือเก่าพี่น้องเนาะ กา สร้างมันก็ไม่พี่น้องเดี๋ยวต้องว่ากัน เติมพลังแล้วว่ามันนี่ เติมพลังแล้ว
ยัง
ยังวะเอาซะ เออ โดยโดย โดยสบายดีบัดสุขุทุกคนเด้อ
สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
เอาก่อนอ่ะ
โดยโดย
สบายดีหนวด
โดย นี่มาแต่เช้าเนี่ยพี่น้องเลยมื้อนี้
อ้าว
เพราะว่าลุงหนวดสิมาจ่ายเงินจ่ายคำค่าสร้างเพิ่นแหละหนวดสิกลับบ้าน
นี่
เออ
แน่
<laughs>
กลับบ้านบ่มันนี่
แม่นกลับบ้านมี เวียกแน่
มีเวียก
ไปขายของบ่
ฮะ
มันเอ่อ
บ่พอดีเมื่อสิเมื่อคุยกันเรื่อง กับบ่าวบุญบ่าวยาวสิเรื่องว่าสิไปเอาศพอ้ายบ่ได้มาเอามาบ่ได้สิไปเผาที่พุ่นนั่นนะ
อืม
อยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
เป็นหยัง
อ่า เป็นจัง งานเฮ็ดเฮ็ดงานนี่แหละเฮ็ดงานน่ะที่นี่ อัน เจาะกำแพงแหละกำแพงทับ
เออ
คนที่ให้รถบาบุญน่ะบ่
แม่น
โอ้แสดงความเสียใจเป็นลุงหนวดเด้อ
โดยโดยโดย
เออเสียใจนำเด้อหนวดเออ
อืม คนนั่นแหละ ตายเมื่อวานนี่แหละ
อืม
แบบว่าเฮ็ดงานในหมู่บ้านแหละคล้ายๆว่าอาจจะเป็น รับจ็อบหรือว่าจังไดแหละ แม่นแบบว่า ดูแลในหมู่บ้านแหละก็ที่นี่มี มีอ่าคนในเฮือนในหมู่บ้านแหละเพิ่นสิให้ไปซอยเวียกเนาะไปรับจ็อบรับหยังแล้วก็เท่านั้นเท่านี้ก็ว่ากันน่ะนะ
แม่น
โดย
แต่ว่าแต่ที่นี่แหละ แต่ว่าเรื่องตัวงานนี่ลุงหนวดก็บ่ฮู้ว่าเป็นแบบใดกันเพราะว่าลุงหนวดก็บ่เคย บ่ได้ฮู้นำว่า งานเพิ่นเป็นแบบใดหั้นนะ
งานนี่คือว่าเพิ่นรับเองเนาะ
น่าน่าสิน่าสิเป็น มีส่วนเพราะว่าสิมีกับผู้หน้าผู้ใดผู้หนึ่งก็จังซี่แหละ แบบว่า เพิ่นก็อยู่หลายปีนะอยู่หั่นน่ะก็อยู่หั่นก็ประมาณสิบกว่าปีพุ่นนะ อยู่หั่นก็เพิ่นก็จนได้รถได้รางเนาะ
โดย
แม่น
สิบกว่าปีกับยี่สิบปีพุ่นจ้ะ ก็ซุมเจ้าคือกันเนาะก็ระวังระวังกันเด้อ
เอาลุงหนวดเป็นกำลังใจ เลย
อ่าอย่าประมาทเด้ เฮ็ดกับอ่าความสูงแน่กับ กับเครื่องจักรเครื่องหญ้านี่ อันตรายพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าหยังก็เป็นไม้เป็นหยังที่มันพลาดมาแล้วก็ คือก็คือยัง ที่ข้อยบอกไปแหละ มีความเสียใจบ่มีหยังเกิดขึ้น เนาะ
ผ่านแล้วเอาขึ้นบ่ได้เลยลุงหนวด
แม่น
ดีแต่มาก่อน
แม่น
บ่เป็นหยังแต่ต้องมา
มาขึ้นเนาะ ว่านเนาะ
ฮะ
ว่านเนาะ
ตายเมื่อวานนี่ สิประมาณช่วงบ่ายๆนี่มั้ง
แพงมันเนาะนัก
แม่นแต่ว่าเพิ่นเจาะนี่จักสิเจาะแบบใดบ่รู้นำเพิ่นเพราะว่ามันทับหย่อออกมาแบบตายคาที่เลยนะ แบบบ่ได้มีโอกาสได้ไปโรงหมอเลย
กระดูกกระเดี่ยวกับแปรเลยเนาะ
ฝากเพิ่นว่าคอหัก หัวแตกเอ้ามันมันสงสัยสิเจาะพื้นตามเบิ่งข้อยว่า
ไม่ใช่มันถล่มลงมานะ
แม่นเจาะแล้วแบบว่ามันหลุดลงมาบัดเดียวนะข้อยความคิดสิเป็นซั้น หรือว่ามันมันทับ มันเอดทับก็คือสิบ่แม่นนะเนาะ
จังหวะแล้วสุดเนาะหน้างานเพิ่นเลย
แม่นเราก็ได้เราก็บ่รู้หน้างานเหมือนกันเราก็สันนิษฐานไปซื่อ
และเรื่องเรื่องซุปเรื่องหยังได้วันนี้ทางทางบริษัททำเหมาก่อสร้างเขารับผิดชอบบ่ลุง
ก็ เพิ่นว่าคันถ้าว่าเอามาบ้านน่ะก็ เราเอามาบ้านเราก็เสียเอง ค่าใช้จ่าย
อืม
แต่ว่าถ้าว่า เราจัดงานศพอยู่พุ่นเพิ่นออกเบิด มันก็
จะเอาศพมาบ่นี่เงินหรือว่าสิจัดงานพุ่นเอาเอาดูกมาบ่
จังว่าแล้วเมื่อคุยกันก่อนว่าสิเอาได้ใด
แล้วแต่พ่อแต่แม่แน่เนาะอันนี้ก็ได้
กับ มันขึ้นอยู่กับลูกกับเมียเขาแน่แหละ เพราะว่ามันมาบ้านก็ ค่าใช้จ่ายแล้วบ่เรื่องค่าใช้จ่ายโลดมันสูง
เพื่อเอาศพมาเนาะ
แม่นมันสูงอะ
หลัก ได้มา
เพราะว่าเราก็บ่มีเงินเพียงพอปานนั้นน่ะนะ
โดย
เออ
แล้วก็มันก็ช้าพร้อมในลุงหนวดเพราะเป็นแล่นเอกสารเอกสารมันหยัง
แม่น โอ้ยแล่นเอกสารคนตายก็บ่ได้ง่ายอีก
คันถ้าเรามีบัตรนั่นง่ายอยู่
อืม แม่น
ถ้าเรามีบัตร เอ็ม โอ ยู มันหยังนั่นง่ายอยู่
อืมอ๋อเพิ่นมีเบิดมีงาน
เออคันมีแล้วง่ายลุงหนวด
บ่
ง่าย เราก็ทำตามขั้นตอนเขานั่นล่ะ
อืม แม่นอยู่ครับครับยังบ่แน่ใจนะฟังเบิ่งเมื่อ คุยกันก่อนเพราะเข้ามากินนี่กับพ่อว่าบุญบ้านป่าเพิ่นลงมาแต่เชปูนพอดี ตอนแรกว่าสิเมื่อพร้อมเพิ่นแหละที่นี่แหละลุงหนวดบัด ยันว่า อยากสิหนวดสิมาจ่ายค่าเหือค่าแฮงเจ้าเนี่ยมันหลายมื้อแหละเนาะยันว่าแค่อย่างๆพี่น้องเนาะเทื่อ ลุงหนวดกับเมื่อบ้านพี่น้องไปเนาะ อืม
เสียใจมัน
โดยโดยโดย
อ้ายอ้ายกกบ่
แม่นอ้ายผู้ติดข่อยเลย
อ๋อ
อ้ายผู้
เนี่ยมันยังมีอ้ายอีกบ่
แม่นเขามีอ้ายกับเอื้อยเด้ เอื้อยผู้หนึ่งอ้ายผู้หนึ่งอ้ายผู้ติดข่อยเลยเนี่ย
เราก็เฮ็ดมาเกี่ยวกับก่อสร้างบ่
ฮะ
เราเฮ็ดงานเกี่ยวกับก่อสร้างครับ
มันก็บ่เชิงว่าแบบ
หรือว่ามีหรือว่ามีหรือว่ามีจ็อบใดไปหับจ็อบ
ก่อสร้างโดยตรงนะ แม่นๆเป็นงานแบบดูแลในหมู่บ้านนี่ประมาณนี้แหละ
อืม
เพราะว่า
ซ่อมแซมให้เนาะสิว่าซั่นเนาะ
แม่นอาจสิแบบว่าสมมุติว่าคือในหมู่บ้านหมู่บ้านนี้นี่มีเรือนหลังนี้เนาะและ อ่าคนในเฮือในหมู่บ้านนั่นแหละเพิ่นอยากให้
ต่อเติม
บ่อยากบ่อยากจ้างสร้างข้างนอกอะนะแต่ว่าว่าง่ายก็อาจสิในในหมู่บ้านอาจสิมีแบบ
รู้จักกับเขาว่าจังซี่ซะเนาะลุงหนวดเนาะ
สร้าง แม่นแล้วก็
รู้จักกันในหมู่บ้านแล้วก็ว่าหาทาง
เจอจ้างใช้ต่างหากันนี่แหละว่าซั่นซะ มันก็สิมีชั่วโมงชุเจแหละเนาะ
แม่น
เออมันก็แต่ว่ามันมันก็บ่แม่นว่าซั่นว่าแบบ เป็นอันนั้นโดยตรงเนาะ แบบไปเฮ็ดเล็กๆน้อยๆนี่แหละพอได้แก้ไขอะนะ อืมแต่ว่า ว่าได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้อสี่ห้าร้อยแบบนี้นะ
เป็นผู้เดียวบ่
นั่นมันน่าสิมีหัวหน้างานนำเด้เป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้างานในหมู่บ้านนั่นแหละ แบบพากันไปสิประมาณนี้แหละถ้าจะเก่าเด้ หากแต่ว่าตอนที่เกิดเหตุลุงหนวดก็บ่ฮู้เพราะว่าลุงหนวด รายละเอียดลุงหนวดบ่ค่อยฮู้เต็ม พอใส่เพราะว่า เพิ่นกับลุงหนวดบ่ได้ค่อยติดต่อกันนะแบบว่าส่วนใหญ่เพิ่นมีแต่คุยทางว่าบุญว่ายาวหลายกว่า ลุงหนวดก็เลยบ่ค่อยฮู้รายละเอียดว่า ความเป็นมาได้ใด เออ เพราะว่ามันมันต่างคนมีครอบครัวต่างคนทำมาหากินของไผมันเนาะแบบว่า อันนั้นก็เลยบ่ได้ค่อย แบบว่าคุยกันเรื่องนั้นนะ เพราะว่าข้อยก็ บ่ไปกรุงเทพก็หลายปีแล้วเนาะ เจ็ดแปดปีแล้ว
น้องบ่ไปเนาะ
<laughs> เออ ตัดภาพนี่มาพี่พี่น้องหลังจากที่ทางช่างเพิ่นเมื่อกี้นี่ได้กบไม้ งานมันมันมีเสียงเพลงดังเนี่ยพี่น้องเว้ยไปนำหาช่างเพิ่นโดยเลย เออ โอ้โดย เออนี่คือเฮ็ด มิดอิ่มสิมเนาะโอ้เข้า ปั่นบ่นี่นะ
ปั่นแล้ว
เอ้า โอ้ได้สอบนี่
ชิป
สิบสอบ สิบเอ็ดสอบ
ลุงเขาปลูกแล้วบ่
ลุงกระปูบ่
เขาปลูกไปสองสามสอบแล้วเนาะ
อืม
บ่มีนะข้าวโปกหั่น
เอ้า
นี่แหละ
มีข้าวกินเลย
บ่าบ่พี่นาจะเอากระปุกใช่ฉันเนาะ
บ่มี บ่มีเลย
เอ้า พี่นาจะหาใช่จ้ะ
เจออยู่
เอ้า
มันบ่มี
หาคอมาอีก
อืมก็น้ำหมูน้ำคูนอีก
โอ้ยเพิ่นบ่ให้หัวติ
บ่แนวกินมันบ่มีข้าวโปก
บ่
ยืม
อืม
ยืมมาใส่ไหมบัดนี้นะ
เออ
เอ
ใส่ใหม่อีก
อจะได้ซะ เนาะนั่นว่านั่นว่ามัน คือ โดยโดยแถวบ้านข่อยโดด ว่าเอาเขา บ่บ่เอาเฮ็ดเฮ็ดนาบ่เอาข้าวปลูกนี่ไปหาของข้าวปลูกเขาให้ได้อีบาด
หายคือกันฮัลโหลเลยหายคือกัน
ฮะ บ่
หักอันนี้หักคอกัน
อืม เอ
มัน
อ
เด็ดน้องได้
หมดโมเฮ็ดเลยได้ได้ฉันมัน
อืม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 
มันมาฉุกขักเนาะ
เดี๋ยว
โอ้หมายถึงว่าข้าวมัน บ่งาม มาเฮ็ดกับปลูกก็ย้านมันบ่ออกคัก เออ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 ตัวนี้ก็สิมี
เขาเอากำลังเขามาเอาเลยเกลียวไป
เออ ตัวนี้เข้าใจอยู่จักว่าตัวนี้ เพราะว่ามันมันข้าวมันแก่บ่เต็มที่ มันสิเฮ็ดให้เวลาเราไปไปว่านน่ะมันสิบ่ออกเป็นเป็นข้าวตาบอดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
แม่ แม่
สิแบบนี้พี่น้อง
เขาบ่เกี่ยวผัดหมูทันหมูเนาะ
แม่น
หมูเบิดเขามากินคุมื้อ
เขาบ่เกี่ยวทั้งหมูแน่ทั้งอำลงขี้ตมเกือกสารพัด
ใช่ปะเบะนะ
อืม
เฮ้ย
ถึงว่าเกี่ยวข้าวบ่สุกปานใด
อืมสุมปี้สุมปุ้ย
ลังเทือมีเขาดาวกว่านี่ก็อยากเธอเขาดาวไอ้
อืม
อย่าว่าโมฉุกฉุกโมในนี้โมฉุกมันก็อยู่เฉยๆมันไม่อยากฉุก
อืม
เออ
ฮะ
มันงานในเลยเรา
อุปกรณ์ หัวคันไดก็ลุงหนวดก็ซื้อมาครบแล้วแหละแต่ว่าก็คือสิเพียงพออยู่เนาะสร้างเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าขันมันก็ ขันก็เจ็ดขัน
ปูนยังจดกับสอบให้เนาะยังเนาะนี่สอบไป
ปูนน่ะข้อยซื้อมาสอบหนึ่งเพราะว่าอันนั้นมันยังเหลือเกือบสอบอยู่นะเพราะว่าตอนนั้นเราซื้อมาสามสอบยังยังเหลืออยู่นะ
อืม
ยังเหลือบัดนี้ตอนนั้นมันสูงกว่ามันยังบ่เบิดเนาะ บัดนี้ตอนนี้มันบ่ได้สูงมันก็คือสิบ่บ่เปลืองปานใดนะ
โดย
ถ้าบ่พอก็บ่หลายดอกคือว่าหากคิดว่าน่าสิพออยู่ดอกเพราะว่ามันบ่ได้ใช้หลาย
นี่นี่นี่ตะแกรงเต้เต้ตะแกรงเตย
อืม ยังเฮ็ดหน้าเงาก็โชว์แท้นี่ อืม จะลอยไปไสนี่
ฮะ
จะลอยไปไสนี่
บ่
อืม
บลอยยัง
อืม ใจลอยได้ทางนี้ อืม เนาะ อืมใช้น้องพร คือไปไส
อยู่เฮือน
อยู่เรือนเรือนไส
เฮือนนั่นดิ
อืม ไปเฮ็ดหยังน่ะ
อืมนั่ง เล่น
อืมไปไปตามเพิ่นมาให้แหน่
บ่มาไปนำนี่
อืม
โดยสบายดี
เออตามมามื้อ
ตะวินตะวินดอกแม่เอาตั้ง
ตี
เสาเหมือนเสาขออภัยอัน เฮทรายกลับมาฮอด เรือนเหลือเกือบจะเบิด
อย่าไปนำเนาะ
เหี่ยไปนำ
มันขาด
เนาะ ยังดี ยังดีนะอัน มันยังอันเป็นเฮครับเป็นเป็นข้าวเป็นน้ำมันยังแพง
เก็บได้เนาะเปื่อนมาเนาะ
<laughs> เออ ของโอโยแพงแหละ
ทรายตัวนั้นเบิดขับมันยังหินก้อนหินโทนึงเนาะตัวหิน
หิน เออยังครึ่งหนึ่ง
หินก็บ่ได้เปลืองไปได้ดอก
เวลาบีนางฝันปะเวลาพัน
เออ พอตัวนี้มันมันบ่ได้สูงเด้เนาะ
แม่น ตอนนั้นเขาเทเป็นซ้ำเกือบสามขันเลยขันตัว
อืม
ตัวนี้เป็นแต่สอง
น่ะอีแน่ปอดึงอายตะนั่น ปวด
เออไปไปสอดตัวนั้นกับหินมัน ก็มาจากซอยมันแต่กอมันแข็งไว้เผื่อเอาดินเขาไว้เนาะ
ฮะ
อยาก
ว่ามันกอแท่นมันไว้อะพอดินเขาเผื่อมันแข็ง
อ๋อมื้อนี้เจ้าสิก่อนำบ่ดีว่าได้ใด
บ่เบิ่งครับแรงก็เบิ่งน้ำเขาก่อน
อืม
หิน
อะไรน้องปลาละบรี
เอาแบบว่า
ตาบรี
ซอยทั้งไอ้อาเพิ่นกบน้ำก็อันนี้ก็ก้นไม้เอ่อกบไม้ก่อน
ก่อนไม่ก่อนโดน
<laughs> เออ กะคาว่าเพิ่นนั่น นั่นน่ะก็ลงตูก็แม่นเจ้าสิมาก่อตัวนี้ท่าติ
โดย
อืม ก็ก่อมันก็บ่ได้ใช้เวลาบ่ได้ปานใดดอกตัวนี้เนาะ
แม่นก็เฮ็ดผู้เดียวคือเก่านะก็ว่าหาสองคนกบใหม่ทั้งนั้นหา
อืม
แต่ หาเจ้านายเขาก็โทรมาเนาะก็ได้ว่ากบบ่เข้าไปคนเปลี่ยนใบเขา
<laughs>
นำโบเวชา
เออ
มาแล้วก็เป็นแต่ว่าเราก็เราตั้งบ่ได้มือเราสั่นมันจะบ่เที่ยง
แม่น เพราะว่ามือเราเด้
แม่นต้องอาศัยความเที่ยงของการตั้งตั้งกบ
คือตอนมันเด้อบางมันกบหวานในกันเด้อ
มันถึกเลข
ไผ
ถือแล้ว
บนมัน
บ่ได้บอกได้
อ่า
เฮ็ดคือบ่ยักว่าบ่ถือเลขถึง
อ่า
เอ้า
บอก
เฮ็ดหน้าคือว่าเขาถามบ่ถือว่าบ่ได้ซื้อมาให้คือตลินนคร มาแล้วก็เอาเงินไปส่งมาถือเลขเฮ็ดที่ยิ้มมันโอ้ยว่าคน คงซื้อเลขบ่ได้เบิ่งบ่ได้บอกกัน
ก็ได้มันถึง
แปดแสนแปดแสนพุ่นนะ
เออโอ้
ชื่อก็ชื่อเลยนะฮอดหกแชนห้าแชนหกแชนชื่อ
เราลิ้นนักอยู่
จนนายทายเลข
ข่อยมื้อนั้นเลขมื้อนั้นขี้เข็บครบข่อยข่อยซื้อเลขขี้เข็บบ่ออก
อ่า
เมื่อคืนนี่
มาแล้วว่าถ่ายคลิปอยู่คนก็ได้
อืม
ฮะ แล้วว่าไอ้ใด
แล้วมา
อืม
มา
อืมอืมอืม
ไปเก็บอยู่พุ่น
อืมอืม
เออ
ฮะกันเนาะก็ มาจับกล้องไว้นะเดี๋ยว
มา จับดาวจงคือถึงแน่นอนเออ
บ่เบิ่งนั่งก่อนนะ เอาพี่มานั่งพี่ตัวน่ะนั่งพี่ อืม อืม เดี๋ยวจับสิเด้อนี่ อยู่แบบนี้
อ่า
อืม เออ เอา เอามาหาล้านเนาะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าพี่น้อง นี่เป็นเงินเงินหาล้านนี่ตำรวจจิจ่ายค่าสร้างก่อนตำรวจจะกลับบ้านพี่น้องเนาะอ่า อ่าเพราะว่าทั้งเบิดทั้งมวลมันค่าสร้างมันหกล้านพี่น้องแต่ว่าที่นี่ตำรวจได้โอนให้ทั้งอ้ายเพิ่นไปก่อนหน้านั้นแล้วหนึ่งล้านเนาะ ถือว่าเป็นเงินเบิกแหละพี่น้องเนาะก็เลยที่นี่เหลืออยู่หาล้านกีบแล้วก็ ตำรวจก็สิมอบทั้งช่างเพิ่นบาดนี้เนาะเพราะว่าตำรวจสิเมื่อบ้านนะ บางทีอาจสิ หลายมือขึ้นมาบ่ได้ว่าจังไดเนาะเพื่อเพื่อว่าอัน ญาติว่าทางเพิ่นอยากใส่เงินใส่คำเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเมื่อ เอ่อสิเมื่อถามกันเรื่อง เอ่อสิ เอาศพอ้ายเนี่ยพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดได้ใด
ลุง
เออ เออศพอ้ายลุงหนวดเนี่ยเพิ่นตายเมื่อวานนี่
เออ
อืมแล้วก็ว่าสิเอากันได้ใดพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดอยู่
เสียใจนำเด้อลุง
โดยโดยโดยว่าสิอยู่พุ่นหรืออยู่พี่ อ่านี่เป็นเงินค่าสร้างเด้อ
โดย
อ่าค่าสร้างน่ะเป็นพยานหลักฐานนำกันเนาะอย่าว่าอ่านี่เด้อ โดย
จะรับผู้ใหญ่เลย
โดย ครับ ทั้งหมดทั้งมวลมันก็หกล้านเนี่ยเนาะแต่ว่าที่นี่ก็คือได้บอกไปเพิ่นก็ได้ มันเบิกไปแล้วหนึ่งล้านพี่น้องเว้ย มารอบนี้คือสิเฮิงเติบได้บัดนี้เนาะ
ถึงแล้วยังแล้ว
แล้วบ่
แล้วเบิดมาได้มัน
อืม เมื่อถึงเมื่อถึง เมีย คือจะเพลงคักอีแล้วเนาะ
แมวมันนะไอ้ทั้งหมดจะหนึ่งนะ
เออ เมื่อกับผีจังหวะประสบไปกับดองติไปดองบ่
แม่ ว่าสิมาแต่วันพุธไปนี่ดองมันน้องน้องเมียนะบ่าวฮะถือวันพฤหัส
อืม
ก็ได้อยู่อีกมื้อนึง
อืม
แต่วันศุกร์จังได้มานะ
เออ
แต่กี้ไปสิเมื่อนำคืนแหละแต่อันสิแปลงเอาหินเจียมาแปลงนะมันบ่แล้วเด้เขารถจักรบ่ว่างสองคันเนาะ ก็เลยมื้อต่อมาบัดยังจะมาแปลงนะบัดนี้สิกลับมาวันพุธ ถึงดองวันพฤหัสก็เลยได้อยู่ก่อน
อืม แต่ที่นี่เรื่องตัวก็ได้นี่คำว่าเฮ็ดก็เจ้าสิเฮ็ดแบบว่าอย่าวางเพิ่นรอรอเพิ่นกบไม้นะเจ้าสิเฮ็ดตัวนี้ท่าเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าว่าอย่างหนึง ถ้าว่าไปอยู่กันสามคนก็
นั่งเบิ่งกัน
พากันนั่งเบิ่งกันซื่อๆเนาะ
อืม
มันมันคืออยู่ระหว่างกบไม้ยังบ่ได้แบบว่ายังบ่แม่นช่วงเขาบากเสาเนาะ มันก็สิยังบ่อัน ได้ซอยกันเต็มที่นะ ก็ ก็แล้วแต่สร้างเพิ่นดอกเนาะพาตามที่อ้ายเพิ่นว่าเพิ่นอาจสิ
สิยเวลามาเฮ็ดเบิ่ง พอคะแนนมันนั่งเบิ่งกันอันนี้มันเถอะอะไรแล้ว เนาะบ่ได้แยกบ่ได้งานแล้ว
อืม หลังคา มุงนี่มุงเอ่อ เอามุงแบบแผ่นเดียวพี่น้องมุงแบบว่าพอให้มันบ่ให้มันพ้นถือจังซี่ดอกเนาะแต่ว่าเรื่องเปียกมันเปียกเด้อฝนมันตกมันสาดเนาะการที่ว่าบ่ให้มันเปียกดีมันก็ต้องอยู่ตารางเฮือนพู้นแหละ
ตกแฮมเข้าอยู่แล้ว
<laughs> เออ
มุงออกจะได้มันเข้าคะแนนว่าอันมันบ่มีดอกไปนะ
แม่น ครับ ก็ว่าเฮ็ดหัวใดเฮือนมีตู้ก็สิแน่นี่ได้บัด
แม่
ว่า
ตัวดิ
ว่าตัวนี้มันดันเด้ แล้วก็มันก็สิการเซมันก็สิอยู่ทรงตัวของมันไปเลยแล้ว ถ้าว่าบ่นั่นนี่ มันก็บ่แน่นอนเด้บางทีอาจจะทรุดไป <laughs> เนาะ
แม่มันที่รถปูนกันแน่นแล้วมัน
อืม มีแต่เด้อให้มีตู้เด้อครับน้องพันธุ์เด้อ ขอบคุญขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งเพิ่นเด้อที่ว่าเพิ่นได้สดได้ซอย อ่า ซื้อไม้เต้นภาชนะมาเพิ่ม กับอันของอันที่เหลือและให้แต่ก็เพิ่นจ่ายเงินค่าสร้างให้นำหกล้านเด้อก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีคนเดียวกันแหละแต่เพิ่นก็บ่ได้ประสงค์ออกนามดอกเนาะมีเจ้าเด้อให้ขอบคุญขอบคุณ
โดย มีมีแต่อันชื่อพ่อใหญ่ซื่อ
แม่นผู้ใหญ่ใจดีชื่อ
ๆโดยก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อทางพ่อใหญ่ใจดีที่มาซัดซอยแม่ตู้ลูกหลานก็ขอให้พ่อจงมีสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นขอให้ได้สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อพ่อเด้อ ไปทางใดก็ขอให้มีคนฮักคนแพงสิ่งที่สำคัญก็ขอให้อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็ได้อยู่กับลูกหลานไปโดนๆเด้อพ่อเด้อ
อ่า
จ้าถูกเอ้ยที่มาจุดซอยผู้ขานี่ขอให้บุญชูหนูหนูสงเด้อพอเด้อ ให้ พอมียุสุขังพลังมันยืนเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเด้อพอเด้อ ที่มาชุดช่วยพานบุญให้ลูกค้าทานมาเจ้าขอให้ไล่เข้ามาแรงเด้อพอเด้อ จ้าถูกก็ให้ หอดให้ถึงพอเด้อที่สะพานบุญให้ลูกค้าในสุดสายขอให้นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนประเมื่อยได้แก้วมณีสุขเอ้ย โทษอย่าเข้าผ่านมันหาอย่ามาเบียดเด้อขอให้มันเสมอไม่แก่นขอให้แน่นดังคิดหินก่อนขอตั้งสลอนขึ้นดังประทัดพนมเด้อพอเด้อมีคนกลมกะเวขาบ ตั้งเทียนเถินดังประทัดพุนเฮาให้มีคนเวินเวหาเด้อจ้า
สา
ถึ
ธุ
ขอให้ตกใจให้พอพบบ่เกิดตกเนื้อให้พอพบบ่เงินบ่ ทองให้มีคนหักคนแพงไปทางใดก็มีแต่คนยามแยงเด้อพอเด้อ ขอให้พอกินอย่าบกจกอย่าลงมาเป็นมีปัญหาให้ขึ้นยงยงบ่ให้ลงเจ็ดเถือเด้อให้พอแจงคือ ไข่ไข่คือนางหน่วยแก้วเด้อพอเด้อจ้า
สา
ถูกจ้าถูกเอ้ยมี
ธุสาธุสาธุ
มันยืนเด้อ ช่องทานที่สวยเด้อ
อ่าเนาะ อากะในนามลุงหนวดเป็นสะพานบุญทางหน้าให้กับพ่อเพิ่นที่ไว้วางใจให้ ลุงหนวด ฝากเงินมาในจำนวนหนึ่งเนาะซื้อฝาไม้แล้วก็ทั้งรวมทั้งค่าสร้างนำก็ที่ผ่านมาทั้งพ่อเพิ่นก็ได้ซอยทั้งลุงหนวดก็หลายเรื่องหลายอย่างหลายแนวเนาะลุงหนวดก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณทั้งพ่อเพิ่นเนาะก็ได้ ก่อนลุงหนวดที่เริ่มเข้าวงการใหม่ก็ พ่อเพิ่นเป็นคนผลักดันลุงหนวดในลุงหนวดจึงมีถึงวันนี้ลุงหนวดก็ขอขอบคุณขอบคุณได้พ่อเด้อความเจ็บจะได้ความไข้อย่าสิมีขอให้มีเงินล้นถังขอให้มีเงินตังเต็มบ้านขอให้เงินล้านดังไหลเข้าในบัญชีขอให้สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อสาธุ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 หลวงพ่อเพิ่นเนาะ
สาธุจ้ะ ทางลุงรถก็ให้อยู่ดีไม่แหงเด้อความเจ็บจะได้ความไข้จะมีได้ลูกเอ้ยที่มี
โดย
ใจชดชอยเที่ยวมาหาแม่เด้อ ใจถึกตองกับครอบครัวนานๆอยู่ดีไม่แหง
โดยเอาครับมีแต่ลุงหนวดก็ สิได้เมื่อก่อนบาดนี้พี่น้องเนาะทางของบ่าวบุญเป็นป่าเพิ่นก็น่าสิฮอดบ้านแล้วแหละป่านนี้ พอตอนที่เข้ามานี่ก็เพิ่น แรกๆลุงหนวดว่าสิออกเมื่อเลยลุงหนวดว่าสิเอารถ จักรขึ้นรถบ่าวบุญเป็นป่าแล้วที่นี่มัน ลุงหนวดว่ายังบ่ได้จ่ายค่าสร้างพี่น้องเนาะก็ย้านว่า
เราก็ตะวันประ
เพิ่น
ไม่เบิร์นประกับพระอายแน่เด้อาย
อ่า จำเป็นอยากใช้เงินเนาะก็เลยมาจ่ายก่อนพี่น้องเลยเนาะเพื่อว่า
อายอะไรก็เจ็ด ตอนตะวันเปาะ
ลุงหนวดยันเมื่อหลายมื้อแน่หรือว่าจังใดเนาะแต่ก็ถามเบิ่งกันอีกทีพี่น้องว่าสิเป็นแนวใดเนาะ ก็แต่ว่าเรื่องสิเดินทางไปทาง เอ่อ กรุงเทพมหานครน่ะ บ่าวยากับบุญป่าไปสองคนพี่น้องพอลุงหนวดไปบ่ได้ลุงหนวดบ่มีบัตรเนาะ ครับ
เออเพิ่นอยู่พุ่นฉันเดี๋ยวนี้หั่น
โดย
เออบ่หาดเลยลูกเอ้
อืม
ย
และลุงหนวดไปบ่ได้แล้วก็ลุงหนวดก็สิมีแต่ ถ้าฟังข่าวอยู่ทางบ้านจากทางบ้านยาวกับบ่าวบุญป่าเนาะที่ว่าที่ว่าสิอ่า เป็นจังใดพี่น้องเนาะก็ตั้ง พี่น้องกับชีมก็ถามมาหลายว่าอยู่เขตใดจุดใดก็คืออยู่ อ่าอยู่พระรามพระรามสองพี่น้องเอ้ยอยู่พระรามสองหมู่บ้าน หมู่บ้านอิหยังหนวดก็จำบ่ได้หนวดก็ ปีชาบ่อิหยังเดี๋ยวถ้าจำบ่ผิดพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้ไกลจากเซ็นทรัลนะแถวนะมันใกล้ๆพี่น้องเพราะหนวดก็เคยไปอยู่แต่มันก็หลายปีมาแล้วเนาะประมาณสิบกว่าปีแล้วพี่น้องหนวดไปพอเมื่อก่อนหนวดไปไปเป็นยามอยู่หั่นแน่ ไปเป็นยามอยู่ได้คืนหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เอาเมียบ่หรือว่าไปเฮ็ดงานที่เจอ
ไปขึ้นเดียวบ่
ก็ไปเฮ็ดงานนี่แหละ
โอ้
อืม
ย
แต่ว่าก็ คือว่าอุบัติเหตุเนาะ ต่อมาก็ความตายเขียนข้องสุปัญญาคือเพิ่นว่านั่นแหละ ตื่นมาเห็นหน้าก็จังว่ายังเนี่ยเพิ่นเว้าอยู่เนาะ
แม่
อืม ก็ ยกตัวอย่างคือสร้างเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่เนาะก็ บ่ให้มีประมาทเนาะ
แม่นคือว่ามีบทเรียน
ระวัง
<laughs> ตกตกจ้อง
แม่นบทเรียนก็แรกๆก็คือ
แม่นแม่นเลย
ตกหน้าต่างคือน้องพันธุ์พี่น้องเอ้ยเนาะ
จน
ใครแต่บ่เป็นหยัง
แม่จน
แม่
บ่ได้บ่เป็นกระพับตาเลยคือโอ้ย
เฮาคิดว่าหัวสักลงเด้อลุง
ถ้ามีไม้เจ็บแหม
อืม ฮะ
คือคือจนนอนบ่หลับโอ้ยแพงเอ้ย
ประมาทบ่ได้เนาะไปในเวียกนี่
แม่น ความสูงเนี่ยอย่างสารพัดแหละเกี่ยวกับ งานหนักนี่เราต้องแข็งมือแข็งของแข็งมือแข็งตีนตลอดเดะ
แม่น
แบบว่าปล่อยลาบ่ได้เลยเพราะว่าถ้าเราเผลอปั๊บเมื่อใดนี่คือแบบถึงแก่ชีวิตหรือว่า อ่า
บาดเจ็บเนาะ
บาดเจ็บหรือว่าพิการไปซะเนาะเนาะมันก็หลายอันหลายแนวอยู่เนาะ อ่ะก็มีแต่ลุงหนวดก็สิได้ขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อลุงหนวดสิขอลำลาพี่น้องที่ปัจจุบันทุกคนถ้าคลิปนี้ถ้าว่าลุงหนวด บ่บ่บ่ถือบ่ต้องบ่จบบ่งานผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะครับขอขอบคุณขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องที่เบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมให้กำลังใจกับทางหนวดมาโดยตลอดเนาะถ้าคลิปนี้ลุงหนวดและในตู้น้องพันธุ์ทั้งทีมงานสร้างเพิ่น สบายดี
สบายดี